ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าน้ำเย็นหรือไม่เย็นนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าเย็นหรือไม่เย็น เย็นแน่นอนครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เราพา แม่ๆมาอาบน้ำให้ช้างกันนะครับ สถานที่ก็อยู่กลางป่าเลยนะครับ บริเวณเป็นลุ่มแม่น้ำ กลางป่าเลยนะครับ เป็นน้ำลำธาร นะครับ มา ตามริมชายป่านะครับ ตัก ได้เวลาอาบน้ำเข้าทำงานช่วงบ่ายนะครับ อาบน้ำ ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำงานนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายทำงานแค่2 ชั่วโมงครับก็พักแล้วนะครับอ่ะอิ่มแล้วอาบเลย ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าน้ำเย็นหรือไม่เย็นนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าเย็นหรือไม่เย็น เย็นแน่นอนครับ
อาบทั้งควานอาบทั้งช้างนะคะ วันนี้
เอา เย็นมากเลยครับเอา โอ้เย็นจริงๆครับเย็นจริงๆโอ้
เย็นนะครับ
แล้วขัดแบบนี้ไม่ได้แรงนะครับ ไม่ระคายผิวเลยนะครับแบบนี้นะครับ เอา โอ้น้ำเย็นแห้ง เอานิ่ง มาตองถึงกับร้องเลยหนาวมากเลย
บัวตองอยากซักแห้ง ไม่อยากอาบน้ำ ขนาดควานของเราก็ยังหนาวเลยน้องช้างของเราก็หนาวเหมือนกันนะคะ
เอา แล้วขัดขี้ไคลนะครับผมขัดขี้ไคล เย็น เย็นแห้งดิ ดีนะเป็นตอนกลางวันถ้าเป็นตอนกลางคืนแน่นอนเลยอาบไม่ได้แน่นอนหนาว ถอยดุนถอย ถอยถอยถอยแน่ถอย
ถอยไปถอย
ถอยมา
ถอยไปถอย
ถอยลงมาอื่นถอย
เอา
เอาดิ เดี๋ยว เอา
น้ำของเราอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ แต่หนาวมากเย็นมาก เพราะแดดไม่มีส่องน้ำของเราเลย
เย็นเย็น
เลยทำให้น้ำของเราเป็นเย็นเป็นน้ำโขดหิน
สงสารคนสาดน้ำนะครับคนสาดน้ำคนเดียวนะครับ
พี่ควานของเราข้างล่าง
อาบน้ำสองเชือกเลย
อาบน้ำสองเชือกอาบให้ทั้งควานอาบให้ทั้งช้างนะคะ
เอา
คนเดียวอาบให้ช้างสองเชือกกับควานสองคนนะคะ
โอ้ มาแบบไม่ได้ตั้งหลักเลยถอย เห็นถอยหมุน เห็นหมุน ไม่ได้ไปอะไร ข้างหน้าข้างหน้าหมุนข้างหน้าเห็น หมุนถอย เอาดิ เอาเฮ้ย เอา
จะหนาวแค่ไหนก็ต้องอาบ
ถอย ทางนี้
พี่ควานของเราแข็งแรงมากนะคะ
เดิน
สาดน้ำตักน้ำคนเดียว
เดินไปไหนบ้าง เดิน
ล้างช้างสองเชือกเลย
ถอยถอยถอย เดิน เดินไป
เดินไป
เดินไปเดินไปขับมันเออทางนั้นไป ทางซ้ายไปเออทางขวาเออพอเอานี่ นี่เป็นตัวขึ้น หนาวอยู่ด้วยครับ โอ้ น้ำเย็นมากๆเลยครับผม น้ำอยู่ใน ร่ม แต่ยังดีนะครับที่มีแสงแดดให้เราอยู่นะครับ ไป เอานี้เอา
พี่ควานของเรานะคะ อาบตอนนี้ตอนเย็นไม่ต้องอาบ
ยังก็อาบอีกนะครับไม่ไหว เย็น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  ไปหัว เดี๋ยวบอกเขา
ควานโต้งอาบตอนนี้แล้วตอนเย็นจะอาบอีกไหมน้ำน่ะ
อาบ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 
แม่ควานโต้งบอกว่าตอนเย็นก็จะอาบคอยดูนะคะ ว่าตอนเย็นควานโต้งจะอาบหรือเปล่า
เอานี่ พอปะ เปลี่ยนถอยดุน หมุนถอยหมุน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 ถอย
หมุนหมุนหมุน
หมุนถอย ถอยถอยตำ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 ถอยถอยถอย ถอย เอานิ่ง เอา ไปเลยแจ็คชูนะครับ
พี่ชายข้างล่างของเราเก่งมากเลยนะคะ
เอานิ่ง
ล้างช้างสองเชือกคนเดียวเลย ล้างทั้งช้างอาบทั้งน้ำให้ควานด้วย พี่บุญชูเหนื่อยไหมคะ
หนาว ถอยเรียกทุกทำไมฮะเรียนถอยตัวปูแล้ว เอานิ่ง เฮ้ยเปื่อนหมดเลย เดี๋ยวนะเรียนทุกทำไมเอา พอไป เรียบร้อยแล้วครับขึ้นไปแล้ว เรียน เฮ้ย
ไม้ไม้ระวังไม้
โอ้เย็นมากๆเลยนะครับน้ำอยู่กลางป่านะครับโอ้ เย็นจริงครับ ไปรอด้านนอกครับไปรอด้านนอก
ดูตูดของเจ๊เรานะคะ
ไป ยืนรอตรงที่บัวตองยืนนะครับแล้วเราก็จะถอยรถเอาน้องขึ้นรถไปทำงานนะครับผม ก็ดูนะครับผม อาบน้ำเสร็จแล้วก็ เนื้อตัว ดำเมี่ยมเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับทั้งสองเชือกเลย ผิวดำสะอาดนะครับ ดูครับผมค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง ค่อยๆลงแล้วนะครับดูข้อมือเรา ท่าลง นะครับ นี่พาแม่แม่ FC นะครับผมมาอาบน้ำให้คำหมื่นแล้วก็บัวตองนะครับโอ้หนาวมากๆเลยนะครับ เย็น เย็นมากๆเลยนะครับลมก็แรงนะครับ อาบเสร็จแล้วก็มากินลูกข้าวนะครับคือกินข้าวกินต่อสั่งข้าวนะครับ รอขึ้นรถนะครับโอ้ลมแรงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวนะครับผมขอตัวทุกท่านทุกคนนะครับ ถอยรถเพื่อจะพาน้องช้างเราขึ้นรถเพื่อจะเข้าไปทำงานในหมู่บ้านนะครับผม
เดี๋ยวพี่กินข้าวเร็วเร็วเร็วข้าวกินข้าว
เตรียมตัวนะครับขึ้นรถกันนะครับ มาเลย คำหมื่นขึ้นก่อนนะครับ ไป
อืม
เฮ้ยขึ้น
ยกขา
ขึ้นไปเฮ้ย เฮ้ย ขึ้น เฮ้ยขึ้นนี่ ลุก ขึ้น ได้เวลาทำงานนะครับผมเวลาทำงาน เฮ้ย
อืม
ไปนะครับ
ต่อไปน้องบัวตอง
ไปเลย ตองขึ้นไปแล้วนะครับ เนื้อหนังนุ่มมากๆเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ
ได้เวลาทำงานแล้วค่ะแม่ๆตอนนี้ทั้งสองคน ขึ้นไปแล้วนะคะ
ครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินทางนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ต้องขอตัวนะครับพาน้องช้างเข้าไปทำงานในหมู่บ้านนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ